สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะมาพับเหรียญแบบง่ายๆ ปลาตะเพียนจ้ะ แบบประหยัดริบบิ้น ประหยัดริบบิ้นขนาดเลย เรามาเริ่มกันเลยจ้ะ มีอุปกรณ์ก็มีกรรไกร มีเหรียญ แล้วก็มีริบบิ้น ต้องตัดให้มันแหลมค่ะ เพื่อการสอดง่าย ประมาณยี่สิบห้าเซนจ้ะ ผู้พับที่แรกตรงพับปลาตะเพียนเลยง่ายจ้ะ เอามาพับครึ่ง พับครึ่งเลยจ้ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองจ้ะ เส้นที่สาม เส้นที่สี่เราจะพับสอดเข้าไปนี่ค่ะ สอดไปนี่จ้ะ เส้นที่สี่ลอดเข้ามานี่ค่ะ ค่ะ จะไปได้ลักษณะนี้จ้ะ แล้วก็พลิกกลับด้าน เอาเหรียญใส่จ้ะ ดึงจัดระเบียบเพื่อความสวยงาม ที่หนึ่งเอาลงมาเหมิดจ้ะ เส้นที่สอง จากซ้ายไปขวา เส้นที่สาม ข้างล่างขึ้นข้างบนจ้ะ เส้นที่สี่เราจะสอดค่ะ จะสอดเบิดเลยจ้ะ จะได้ลักษณะนี้ บีบให้แน่นจ้ะ เราจะสอดจ้ะ สอดพร้อมกันไปเลยจ้ะ ง่ายบ่ค่ะ ง่ายคัก อันนี้ริบบิ้นที่เหลือจากอย่างอื่น เราเอามา เอ่อ เฮ็ดปลาตะเพียนได้จ้ะ จ้ะ จะทำการตัดเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ปลาตะเพียนของเรา จ้า ค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ฝากกดไลค์กด ติดตามแหน่เด้อจ้า ช่องตาพจน์ยายแหว๋วจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า